ถ้าทรงนี้ทุกคนคิดว่าลูกค้ายอมจ่ายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ พี่ปุ๊กนะคะ เจ้าของร้านทำผม ktwo ตามนางแบบนะคะก็คือจะเป็นทำสีต่อผมนะคะ แล้วก็ใช้ผมไซส์ สามสิบ นิ้วที่เราจะฟอกสีผมนะคะ สิ่งที่ยากที่สุดนะคะก็คือสีผมที่ลูกค้าทำมาสว่างอยู่แล้ว แล้วก็โคนที่เป็นธรรมชาตินะคะ ความแตกต่างก็คือระหว่างผมที่อ่อนแอแล้วก็ผมที่แข็งแรงนะคะ การเลือกใช้ผงฟอกและการเลือกใช้ไฮโดรเจนสำคัญมาก และวิธีขั้นตอนการลงต้องลงค่อนข้างที่จะระมัดระวัง หลายคนมีจุดพลาดคือช่วงรอยต่อตรงที่สีผมที่เป็นสีดำธรรมชาติก็จะสว่างยาก ส่วนผมที่มีสีอยู่แล้วตรงรอยต่ออาจจะเปราะและขาดได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการเรียนรู้สำคัญมาก เทคนิคเทคนิคในการทำสำคัญมาก แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นวิธีการล้างประกายสีผม ทุกคนเห็นไหมคะว่าลักษณะตรงผมที่เป็นดำธรรมชาติสีออกเหลืองมาก แล้วช่วงปลายผมลูกค้านะคะ ก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะเหลืองนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากการที่ทำสีเราจะต้องมีเทคนิคในการที่บำรุงสุขภาพเส้นผมของลูกค้าจากแกนภายในขั้นตอนต่อไปนะคะ ระหว่างผมต่อแล้วก็ผมจริงลูกค้าจะต้องเหมือนกัน ดูจากภาพนะคะ ทุกคนให้คะแนนพี่ปุ๊กเท่าไหร่ แล้วคุ้มไหมกับการที่จะลงคอร์สทำสีแล้วก็ต่อผม พี่ปุ๊กบอกไว้เลยนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเวลา สนใจทัก inbox